มันเป็นเรื่องเศร้าที่เราบอกว่ารักกัน
เมื่อเธอและฉัน ว่าเราไม่ใช่
สวัสดีครับ คุณอยู่กับสงกรานต์นะครับผม วันนี้นะครับจะมาขอวัด skill การร้องเพลงของแก๊งเทพลีลานะครับผม วันนี้ผมมากับพี่ปิงปอง พี่ปิงปองจะมาเป็นกรรมการให้เราด้วย วันนี้เราจะพูดถึงเสียงประสาน
อ่ะ
อย่างสมมติว่าถ้าเรามีเสียงหลักเนี่ยอ่าเป็นเพลงผม
อืม อ่ะ
มันเป็นเรื่องเศร้าที่เราหลอกว่ารักกัน
อันนี้คือเสียงหลัก แต่ถ้ามีลายประสาน
เพิ่มขึ้นปุ๊บมันก็จะเริ่มเกิดความไพเราะขึ้น
อ่ายกตัวอย่างนะครับ
มันเป็นเรื่องเศร้าที่เราหลอกว่ารักกัน เมื่อเธอและฉัน ก็ต่างรู้ว่ามันไม่ใช่
อะไรประมาณนี้
ประมาณนี้ ซึ่งวันนี้เราจะให้เทพลีลาของเราเนี่ยมาร้องในลายประสานนะครับผมเดี๋ยวขอเชิญแก๊งเทพลีลาเลยครับ
อืม
ขอบคุณสถานที่ ขอบคุณสถานที่
ครับครับ
เขาไว้ขอบคุณท้ายคลิปดิ
ได้ได้
สถานที่อ่ะ
ไม่ขอบคุณท้ายคลิปก็ได้
อ่า อ่าขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับผมเป็นสตูของเทพลีลานะครับผมวันนี้ครับ
ไม่ต้องคัด แล้ววันนี้น้องมีอะไรมา challenge พี่เหรอ
ผมถามหน่อยว่า skill การร้องเพลงเป็นไงพี่
พี่เหม่งเท่าไหร่อ่ะพี่เหม่งสามพี่ก็สี่
พี่ห้าห้า
พี่หก
เต็มเท่าไหร่นะ
เต็มที่
กูสิบเอ็ดแล้วกัน
โอเคถามก่อนว่าพี่เคยร้องประสานกันไหมพี่สองคน
ไม่เคย รู้จักแต่ไม่เคยร้อง
ปกติร้องเสียงหลักอย่างเดียว อย่างอย่างเพลงพี่เบ่งเนี่ยคนเพอเจอร์ก็คือร้องเสียงหลักอย่างเดียวไม่ไม่ไม่ได้อัดร้องประสานอะไรด้วย
ครับ ไม่ได้ครับ
แต่ในเพลงมีประสานไหมพี่
นี่พี่ปิงปอง
มี
พี่ปิงปองเป็นคนทำนะครับ
ทำ
ครับผม
เพลงคนเพอเจอร์นะครับ
ครับผม
สิ่งที่ทำได้แค่เพียงนั่งฝัน เพราะฉันมันคนเพ้อเจ้อ
วันนี้พี่ผมจะมา challenge พวกพี่สองคนนะ พวกพี่แข่งกันเอง โดยการร้องเสียงประสานในเพลงของผม เพลงเรื่องเศร้า ลายประสานเนี่ย เดี๋ยวพี่ฟังพี่ปิงปองร้อง
มันเป็นเรื่องเศร้าที่เราหลอกว่ารักกัน เมื่อเธอและฉัน ก็ต่างรู้ว่าเราไม่ใช่
ผมขอก่อนผมขอก่อน
มากูก่อน
เป่ายิงฉุบใครแพ้ ใคร
เป่าชุบเป่าชุบ
อ่ะ
เดี๋ยวนะพี่ไม่เคยแพ้ผลจุบพี่เหว่ง
อ่ะโอเค
ชุบชูชุบ
ที่ไม่เคยแพ้ผลจุดพี่เหว่งอ้าวโอเค
จะขิงก่อนทำไมวะ
เฮ้ยแต่ว่าพี่เหว่งห้ามฟังแล้วใช่ป่ะ
ไม่ฟังแล้ว
อ่ะ ครั้งที่หนึ่งของพี่เวงครับ one two three four
มันเป็นเรื่องเศร้าที่เราบอกว่ารักกัน
เธอกับฉัน ต่างรู้ว่าเราไม่ใช่ ทำไมกูเสียงต่ำจังวะชิบหายแล้ว
ถูกสามสี่โน้ตสุดท้าย
ไม่ต้องสูงต้องสูง
อย่างน้อยเนี่ยต้องถูกเจ็ดโน้ตขึ้นไป
มันเป็นเรื่องเศร้ามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องเศร้ามันเป็นเรื่องเศร้ามันเป็นชิบหายแล้ว
มา
เอาเอามา
โอ้
มันเป็นเรื่องเศร้าที่เราหลอกว่ารักกัน เมื่อเธอและฉัน ต่างรู้ว่าเราไม่ใช่
ถูกหมดว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือครั้งหนึ่งอันนี้ครั้งที่สามนะครับ
อ่ะ มันเป็นเรื่องเศร้าที่เราบอกว่ารักกัน เมื่อเธอและฉัน ต่างรู้ว่าเราไม่ใช่ อันนี้มีผิด
อ่ะ อันนี้มีผิดอยู่หน่อยนึง
รู้เลย
แต่แต่เกินเจ็ดโน้ตไหมพี่
แต่ว่าผิดน้อย เกิน
เกินเจ็ดโน้ตโอเคได้พี่เองสองคะแนนครับผม ถูกให้เกินเจ็ดโน้ต
มันเป็นเรื่องเศร้า ที่เราอยากนะเนี่ย
มาพี่เติร์ดครั้งที่หนึ่งครับผม
มันเป็นเรื่องเศร้าที่เราบอกว่ารักกัน เมื่อเธอและฉัน ลองตามละ
ต่างรู้ว่าเรา
ไม่ใช่
ทำไมทำไมทุกคนต้องได้ตรงนี้เหมือนกันเลยวะอันนี้ถือว่าผ่านไหมครับจาน
อันนี้ ยังไม่ผ่านครับผมเพราะว่าโดนไปสี่โน้ต
ศูนย์คะแนนครับ
ที่เหลือ ยังไม่ได้
โดนไปสี่โน้ตเหรอครับโดนตอนไหนครับเนี่ย
สองสองโน้ตแรกกับสองโน้ตสุดท้าย
ครั้งที่สองครับหนึ่งสองสามสี่
มันเป็นเรื่องเศร้าที่เราบอกว่ารักกัน เมื่อเธอและฉัน ว่าเราไม่ใช่ เย้
ให้ให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง
แต่อีกรอบนี้ผมอาจจะถูกทุกโน้ตเลยก็ได้ไงครับ
ก็มีกูก็ถูกทุกรถไปแล้วเหมือนกันเหมือนกัน
พี่เหม่งถูกทุกโน้ตเลยเหรอ
นี่ ใช่
เศร้า
มา
ที่เรา
one two three four
มันเป็นเรื่องเศร้าที่เราบอกว่ารักกัน เมื่อเธอและฉัน ต่างรู้ว่าเราไม่ใช่
ถูกหมด
ขอบคุณครับ
ผิดผิดไปสองโน้ตแปลว่าได้หนึ่งคะแนน
อ๋อได้หนึ่งคะแนนแต่ก็ยังไม่ถึงพี่เบ่งอยู่ดีว่าพี่เบ่งได้สองคะแนนนะครับ
ผมไม่ชอบ
อ่ะผู้แพ้
หนาจังวะ โอ้ย
มันเยอะไปอันนี้ผมรู้ดูออกเมื่อกี้กำลังดีจริงๆแต่อันนี้แม่งเยอะไป
โอ้โห
อร่อยจะตื้นตันเลย
ขึ้นสมองเลยดอกเลย
เฮ้ยเคยมี
ทำไมพี่ไม่กินทีเดียวเลยเลยวะ
เคยมีคนกินวาซาบิแบบนี้เราเข้าโรงพยาบาลนะ
เอาเหรอทำไมอะพี่
จริงๆ เขาเผ็ด
พูดอะไร
เทคนิคเทคนิควาซาบิจะทำอะไรเราไม่ได้เลยถ้าเราไม่สูดเข้าไปเราเคี้ยวเคี้ยวแล้วกลืนเข้าไปเลยจะไม่รู้สึกเลย
โอ้โห
ไม่แต่ของผมก็เท่านี้แหละ
โอ้โห
มันโดนดิ
เจ็บ
โอ้
มันทำอะไรพี่ไม่ได้
ทำไม่ได้
มันทำอะไรพี่ไม่ได้
ขึ้นขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
โอ้ยโอ้ยจมูกแดงจมูกแดงจมูกแดง
มันทำอะไรพี่เหม่งไม่ได้จริงๆสุดยอดพี่สุดยอด
แสบเล็กน้อยพูดพูดพูดไม่ได้ปึ๊บหนึ่งมันเลยขึ้น เมื่อกี้กั้นหายใจแล้วเคี้ยว เนี่ย โอ้
โอ้ขึ้นโอ้โห
ก็สรุปคือว่าวาซาบิทำอะไรพี่เอกไม่ได้นะ
ได้นิดหน่อย
กูสรุปไม่ถูก
คอนเทนต์กูเพี้ยนไปหมดแล้ว
อาจารย์ฟองแย่แล้ว
ธรรมดาแล้วพี่เป็นคนเอียนเฮนนิ่งดีนะครับโดยธรรมชาติ
พูดจาดีเพื่อน
เอียนเฮนนิ่ง
พูดจาพูดจาดีกันนะ
ส่วนพี่เติร์ดเนี่ยก็เหมือนจะได้แต่พอร้องไปกับร้องหลับเนี่ยเขาเรียกว่าสมาธิหลุดโดนเกินไปด้วยนะครับฉะนั้นพี่เอกเป็นผู้ชนะครับผมถือว่าเทพลีลานี่ถือว่าผ่านนะครับ
ก็อย่าลืมไปกด subscribe ช่องเทพลีลาด้วยนะครับอ่ะพี่เป็นพูด
พวกเรานะครับเพิ่งทำคอนเทนต์กันไม่นาน
นานแล้วนะ
นานแล้วเหมือนกันแต่ว่ายอด
ทำแต่หนุ่มๆมา
ยอดช่วงนี้เริ่มนิ่ง
รอบนี้นะครับอย่าลืมไปกด subscribe ให้กับเทพลีลาด้วยนะครับแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผม
หูกู
ผมการปิดคลิปปิงปองก็หัวเราะตอนไหน
ๆไม่เหมือนเหมือนมีผึ้งอยู่ข้างหูกูเลย
ขอโทษที่เป็นคนหัวเราะเสียงดังครับผม